โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Maple Rush เป็นเกมประเภท IDLE RPG ในคลิปนี้มีหลายๆคนถามมาเกี่ยวกับเทคนิคการปลูกผักเพื่อให้ได้ผลไม้เนี่ยแล้วเอาผลไม้เนี่ยไป reset ตัวรูปปั้นตัวเนี้ยเราต้องทำยังไงถึงจะได้ผลไม้เยอะๆนั่นเองนะครับเนาะหลักๆเลยอันนี้พูดตามตรงนะเราต้องไปเติม Battle Pass ก่อนครับอันดับแรกเพราะว่า Battle Pass ของตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้รับสิทธิในการเก็บผักเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมาด้วยเห็นไหม เพิ่มกำไรเนี่ยในการขโมยผัก 50% นะครับขโมยผักเนี่ยได้เพิ่มขึ้น2แห่งแล้วก็จะได้แปลงที่นาเนี่ยเพิ่มขึ้น1แห่งแล้วเราเนี่ยจะได้รับตัวของ ไอตัวเมล็ดพันธุ์สีม่วงเนี่ยทุกๆวันเนี่ย3ชิ้นแล้วข้อดีของการที่ได้ที่นาเพิ่มขึ้นมา1แห่งคืออะไรเริ่มต้นเราจะมีที่นาแค่1แห่งเดียวถ้าเรามีที่นา2แห่งเนี่ยเราสามารถปลูกผักได้เยอะขึ้นแล้วผักอะเมื่อเราเก็บเกี่ยวอะมันจะได้แต้มเลเวลตัวละครตรงนี้ถูกไหมแล้วแต่ละที่เนี่ยมันจะปลดล็อกตามเลเวลอย่างเช่นอันที่5เลเวล18อันที่สุดท้ายเนี่ยนะแปลงที่6เนี่ยคือเลเวล25เพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งมีแปลงผักเยอะเนี่ยเราก็จะได้ตัวของการปลูกผักเยอะขึ้นแล้วก็จะได้เลเวลตัวเนี้ยเยอะขึ้นด้วย แล้วพอเราแบบไม่มีตัวของตัวนี้ใช่ไหมเราสามารถไปซื้อได้ครับที่ตรงนี้ วันหนึ่งเนี่ยซื้อครั้งแรกเนี่ยจะเป็น20ครั้งต่อไปก็จะเป็น40ตัวนี้เหมือนกันปุ๋ยเทคนิคเลยคือปุ๋ยครับปุ๋ยเนี่ยซื้อครั้งแรกเนี่ยจะได้ reset 5ชั่วโมง40ใช่ไหมซื้อครั้งที่2จะ90ใช่ไหมแล้วคราวนี้เมื่อเราปลูกผักเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยผักธรรมดาผักระดับกลางผักระดับพิเศษเนี่ยนะครับผักระดับธรรมดากับผักระดับกลางเนี่ยมีโอกาสแล้วปลูกได้ผักระดับพิเศษเหมือนกันผักระดับพิเศษเนี่ยปลูกมาปุ๊บเนี่ยจะได้เป็น item ที่ระดับสูงสุดเลยนะครับก็คือจะเป็นตัวของระดับถ้าเรายังไม่ลดเวลามันจะอยู่8ชั่วโมงปัจจุบันเนี่ยผม reset เวลาเนี่ยเห็นไหมโบนัสการเก็บเกี่ยวนะครับโบนัสเติบโตเนี่ยปัจจุบันเติบโตของผมเนี่ยมันเยอะขึ้นก็คือ cooldown นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ระดับสูงสุดเลยทันทีเห็นไหมและผมเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ในการลดได้ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ใช้ระดับธรรมดาเนี่ยในการลดได้อีกหนึ่งอันผมก็จะสามารถเก็บเกี่ยวพืชผักได้เร็วขึ้นสังเกตเมื่อเราเก็บเกี่ยวเนี่ยไอตัวนี้มันจะขึ้นด้วยนะ เนี่ยนะครับไอตัวระดับตัวนี้มันจะขึ้นด้วยนะครับเห็นไหมคอยดูนะตอนนี้เป็นประมาณ197ใช่ไหมพอเก็บปุ๊บเนี่ยกลายเป็น205นี่แหละนะครับถ้าเราปลูกผักธรรมดาเนี่ยนะสังเกตปลูกผักธรรมดาเนี่ยวันหนึ่งสามารถ กดโฆษณาได้ประมาณ2ครั้งนะแล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ประมาณ3เม็ดใช่ไหมเราก็กดไปนะครับเนี่ยเห็นไหมเราสามารถใช้ระดับเม็ดธรรมดาซึ่งเมล็ดธรรมดาเนี่ยมีโอกาสได้ตั้งแต่ระดับต้นระดับกลางแล้วก็ระดับพิเศษเหมือนกันอันนี้คือระดับกลางเห็นไหม2ชั่วโมงประมาณนี้นะครับเราก็สามารถใช้ตัวนี้ในการกด reset ได้ นี่นะครับกด reset ได้นี่เห็นไหมนี่ผมสามารถกดตัวนี้ในการ reset ได้เลยนะ นี่ครับกดไป รี cooldown ของเขานะ นี่แล้วก็นี่ สังเกตเนี่ยเราก็เหลือลดระยะเวลาให้มันลดลงด้วยถูกไหมแล้วเราสามารถกดขโมยผักของคนอื่นได้ซึ่งแนะนำว่าผักเนี่ยจะมีระดับต้นระดับกลางแล้วก็ระดับสูงระดับนี้5นาทีระดับตัวนี้10นาทีแล้วก็ระดับสูงเนี่ยนะครับที่เป็นระดับสีส้มเนี่ยก็คือ15นาทีแต่ของรางวัลที่ได้เนี่ยมันเยอะมากๆนะต้องบอกก่อนว่าผมขโมยพวกนี้นะครับเห็นไหมอันนี้คือ Battle Pass สามารถขโมยได้2ที่นานะแล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะได้ประมาณ150เลยถ้าเป็นระดับธรรมดาเนี่ยได้แค่ประมาณ10กว่าๆเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าเป็นไปได้เนี่ยก็มากด reset ตัวนี้ทุกครั้งเนาะแล้วก็สังเกตนะครับถ้าผมใช้ตัวนี้จนหมดนะ เนี่ยใช้ตัว cooldown ปุ๋ยทั่วไปเนี่ยจนหมดใช่ไหมผมสามารถมากดตัวนี้ในการดูโฆษณาเพิ่มเติมได้นะนี่ครับโฆษณาเพิ่มเติมสามารถกดดูได้2ครั้งแล้วได้ครั้งละ6ชิ้นนะเห็นไหมได้6ชิ้นเราก็สามารถใช้ปุ๋ยเนี่ยในการ cooldown ลด cooldown ตัวนี้ได้เรื่อยๆอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ระดับม่วงเนี่ยมันจะได้ระดับกลางแล้วก็มีโอกาสได้ระดับสูงนะเห็นไหมอันนี้คือผมกดไปใช่ไหมอ่ะก็กด reset ไปเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ระดับกลางให้ดูนะ มันก็มีโอกาสได้ระดับสูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวเนี่ยถ้าเริ่มต้นมาเนี่ยผมจะใช้ระดับต่ำให้มันหมดก่อนแล้วค่อยไประดับกลางนะเพราะว่าสุดท้ายระดับสูงอ่ะมันก็มีโอกาสได้อยู่ดีถูกไหมเนี่ยระดับสูงมันก็มีโอกาสได้อยู่ดีแหละของมันอ่ะมันถาวรเลยมันยังไงก็ได้สีส้มนะแต่ว่าถ้าเราแบบใช้แบบตัวแบบของเทคนิคเนี่ยในการเริ่มต้นตั้งแต่ระดับต้นระดับกลางแล้วก็ระดับสูงเนี่ยมันก็จะมีโอกาสบางทีก็ได้ระดับต้นเนี่ยจากผักกากๆกลายเป็นผักระดับสูงได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับดวงของเรานั่นเองแล้วก็เทคนิคอันนึงคือเราต้องเร่งเวลาครับเร่งเวลาเพื่ออะไรเพื่อให้เราได้ตัวของการเก็บเกี่ยวเยอะขึ้นใช่ไหมถ้าเราเป็นช่วงแรกๆอ่ะนะครับเรายิ่งเก็บเกี่ยวเร็วถูกไหมเก็บเกี่ยวเร็วเก็บเกี่ยวเร็วเนี่ยเราจะได้เลเวลตัวนี้เยอะขึ้นแล้วเราก็จะปลดล็อกที่นาได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะหลักๆเทคนิคของผมเนี่ยจะมีประมาณนี้นะผมก็จะกด reset ไปนะครับประมาณนี้เห็นไหมกด reset กด reset เนี่ยนะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตใช้ตัวนี้หน่อย นี่เห็นไหมเราก็สามารถกด reset ตัวนี้พอกด reset เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เก็บเกี่ยวได้เลยเลเวลของเราก็จะเพิ่มขึ้นแล้วเราจะได้ผักเยอะขึ้นด้วย ช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเรา reset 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 ที่นาก็จะเปิดเยอะขึ้นและอย่างที่บอกครับยิ่งเรามีที่นาเยอะเราก็สามารถปลูกผักได้เยอะขึ้นถูกไหมมันก็ยิ่งทำให้เราแบบว่าได้เปรียบในการเล่นในช่วงแรกๆเลยเพราะว่าจากตอนแรกเรามีที่นาเดียวถ้าเราเติม Battle Pass มี2ที่นาแล้วเราใช้2ที่นาเนี่ยในการปลดล็อกที่นาที่3 4 5 6ยิ่งเร็วก็จะได้ผักเยอะขึ้นแล้วแนะนำนะครับการปลดล็อกเลเวลเนี่ยมันจะได้ฟันเฟืองมาซึ่งฟันเฟืองเนี่ยผมแนะนำว่าอัพตัวนี้ไปก่อน แล้วเมื่ออัพจนถึงระดับหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะบังคับให้เราอัพ2อันนี้นะครับและแนะนำให้อัพตัวนี้ก่อนเพราะว่าเราจะได้โบนัสเก็บเกี่ยว ปริมาณการได้ผักเยอะขึ้นก็จะเยอะขึ้นด้วย แล้วค่อยไปอัพตัวนี้นะครับแล้วก็จะวนมาใหม่อัพตัวนี้ สังเกตผมอัพตัวนี้จนตันแล้วใช่ไหมเขาต้องการให้เราปลดล็อก 2 อันนี้เลเวล6ผมก็จะเริ่มอัพจากตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปอัพตัวนี้อีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้หลักๆคือจะประมาณนี้เลย แล้วก็วนป้นไปเรื่อยๆป้นป้นป้นเพราะว่าป้นเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้ผักเยอะขึ้นด้วยนะพอเราได้ระดับหนึ่งเราก็มากดรีโบนัสตรงนี้นะ กดปุ๊บไป Damage โจมตี combo ว้าวค่อนข้างโอเคเลยนะครับนะ50%ก็เยี่ยมอยู่เหมือนกัน แล้วก็ได้โจมตีสะท้อนใช่ไหมอันนี้ผมเก็บไว้ก่อนปุ๊บ โจมตี ป้องกันไม่เอานะครับ Damage สหายไม่เอา โจมตีทั้งหมด โจมตีทั้งหมดปุ๊บ ผมต้องการไม่ combo ก็ damage cri นะเนี่ยเราก็ reset ไปครับปุ๊บ โจมตีสะท้อนโอเค ไม่เอาไม่เอา ต้านทาน cri ไม่เอา damage สหายไม่เอาโอ้โหไม่เจออะไรเลย damage skill ไม่เอา โบนัส critical เราก็เก็บไว้นะครับแล้วผมก็จะมา reset อันนี้ต่อก็คืออันเนี้ยเป็นตัวของ skill damage สังเกตครับ damage skill damage skill ใช่ไหมอันนี้ก็ damage skill อันนี้ damage critical ผมก็ต้องการ reset ตัวเนี้ยให้เจอ damage skill สักประมาณแบบว่า เอาสักประมาณ level rank S ประมาณนี้นะครับ rank S ก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าผมจะทำสายแบบอู้ได้โบนัส damage critical เอามาครับดีอยู่เหมือนกันนะอันนี้คือดีอยู่เหมือนกันจะได้ skill เร็วแรงแล้วก็แผนที่3เนี่ยจะปลดล็อกตอนเลเวล7ใช่ไหมเราก็อัปเกรดไปเรื่อยๆแบบนี้หลักๆจะประมาณนี้และการสามารถใช้เทคนิคเนี้ยในการปั้นตัวของสวนผักเพื่อนๆให้เลเวลสูงขึ้นสูงขึ้นได้เหมือนกันหลักๆจะประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ